กับสวัสดีจ้าพี่ซาพี่น้อง YouTube ทุกผู้ทุกคนเลยจ้าเนาะ สาวแหล่มาเลยจ้า มื้อนี้สาวแหล่มาตามนัดเนาะเพราะว่ามื้อนี้สาวแหล่บอกว่าสิพา ญาติพี่น้อง ทาง YouTube หรือว่าทางบ้านไปเบิ่งว่าการปลูกสตรอเบอรี่ภายใน1เดือน ผลมันเป็น ออกมาผลมันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้สาวแหล่สิพา ไทพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้าเนาะก่อนอื่น สาวแหล่ต้องไปจอบเบิ่งลูกสาวเกินว่าลูกสาว ตื่นไป เพราะว่าป้อนข้าวเขาหัวแต่สิอิ่ม และเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในอยู่บ้านหัวแต่สิแล้ว บ่เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เขาสิฮ้ายคอเอา ตามสาวแหล่มาเลยจ้า จอบเบิ่งจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง เอา ทันได้หลับอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวแหล่สิพาเดิน ไปเบิ่งอันสวนสตรอเบอรี่จักเบิ่งก่อนเนาะจ้าเนาะสิได้ เพราะว่ามื้อนี้สาวแหล่สิถอนหญ้าอีกฝนตกโอ้ยย่างก่อน เบิ่งทางก่อนเด้อจ้าสิตกบันไดตายก่อน ตามไปเลยจ้าพี่น้อง เฮียนสาวแหล่ก็หกหกดอก ขออนุญาตใส่รองเท้ากันเด้อจ้ะ ตามสาวแหล่เลยจ้าโอ้มื้อนี้อากาศดีจ้าฝนตกลิ้น มื้อนี้สาวแหล่ พาพี่น้องไปเบิ่งสวนสตรอเบอรี่แล้วก็สาวแหล่ก็สิได้ ถอนหญ้า ออกเพราะว่า สิได้ไปซื้อปุ๋ยมาหว่าน มันฝรั่งกับสตรอเบอรี่กำลังขึ้นงามพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยนำ มาฮอดแล้วจ้า ตอนนี้สาวแหล่ ก็มาอยู่หม้องสวนสตรอเบอรี่แล้วเดี๋ยวสาวแหล่สิให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าว่าผลผลิตภายใน1เดือน ผลมันสิออกมาจั่งใด มันสิเป็นตามที่สาวแหล่คาดหมายบ่ นี่จ้า ผลผลิต ที่สาวแหล่คุ้มเฮ็ด ส่วนนี้ก็สิเป็นผัก ที่สาวแหล่ปลูกเองเอาไว้แต่กินกับลาบกับอิหยังผักสวนครัวจ้ะ มันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกจ้าพี่น้องแต่ว่า ผลผลิตมันน่ะกำลังออกหน่วยต้นหนึ่งก็สิมีหน่วยอยู่หลายหน่วยอยู่พี่น้อง แล้วก็ที่ออกมาจั่งซี้พี่น้อง ที่ออกมาแบบนี้มันก็สิมาเป็นอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง พอ เราสิเฮ็ดต่ออีกปีหน้า เราก็เด็ดยอดที่ มันออกมานี่ ไปเหน็บแซม อีกร่องหนึ่งมันก็สิกลายเป็นต้นสตรอเบอรี่อีกต้นหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่จ้า ที่ออกมานี่ เป็นหน่วยสตรอเบอรี่เบิดจ้าต้นบ่ใหญ่ดอกจ้าต้นน้อยๆหนึ่งแต่ว่าผลผลิต มันออกมาก็ได้ส่ำนี้ สาวแหล่ก็พอใจอยู่จ้ะเพราะว่า เราก็บ่เคยเฮ็ดมาก่อนเนาะเราก็บ่รู้ ว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดแบบใดในเมื่อผลผลิตมันออกมาจั่งซี้สาวแหล่ก็ภูมิใจแล้ว เพราะว่าอย่างน้อยๆ พันธุ์สตรอเบอรี่ก็บ่ตายพี่น้องบ่ได้เสียเงินถิ้มซื่อๆ <laughs> จากนั้น อันนี้จ้า อันนี้คือ มันฝรั่งเนาะจ้าเนาะ ปลูกยาวไปพู้นเบิดเลยพี่น้อง ปลูกเองกับมือลูกจ้างก็บ่มี สาวแหล่ปลูกเสร็จแล้วสาวแหล่ก็ต้องมาถอนหญ้าซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ถอนหญ้าที่ขึ้นมาแซม มันฝรั่งนี่ถอนออก บางมื้อลูกสาวก็มาซอยถอน มื้อนี้ลูกสาวเลี้ยงน้อง สาวแหล่ก็เลย กะว่า ถ่ายคลิปเสร็จแล้วสาวแหล่ก็สิมาถอนหญ้าให้มันแล้วเพราะว่า มื้อนี้มื้ออื่นอากาศดีฝนตกสาวแหล่ก็สิไปซื้อปุ๋ยมาหว่านเพราะว่า คันเราสิเอาน้ำรดเบิดเทิงอันเด่นมันฝรั่งนี่สาวแหล่ก็บ่ไหวเมื่อย เทิงเขาสิด่านำใช้น้ำเขาหลาย <laughs> รดก็สิได้รดตั้งแต่สตรอเบอรี่ที่อยู่ด้านหลังน่ะจ้ะพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นมันฝรั่งก็ปล่อยให้ ฝนตกลงมาเอา เราค่อยสิได้ หว่านปุ๋ยถอนหญ้าเพราะว่าสาวแหล่รดน้ำบ่ไหวพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่ก็ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเพราะว่า หยังติ เพราะว่าสาวแหล่สิฟ้าวถอนหญ้าพี่น้องถอนหญ้าแล้วสิได้ไปซื้อปุ๋ยมาหว่านให้มันแล้ว เฮ็ดผู้เดียว ต้องใช้ เวลาที่จำกัดพี่น้องเพราะว่าเทิงลูกเบิ่งลูกน้อยนำตอนนี้ให้เอื้อยเขาเบิ่งให้อยู่ ในช่วงเวลาที่เอื้อยเขาเบิ่งให้สาวแหล่ก็เลยสิฟ้าวถอนหญ้าเฮ็ดอิหยังให้มันเสร็จเรียบร้อยภายในมื้อนี้ คันผู้ใด สนใจในการปลูกสตรอเบอรี่ การปลูกมันฝรั่ง ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวแหล่และกดติดตามให้แหน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า